เต๋อฉันทวิชช์โพสต์ตัดพ้อหลังใหม่ดาวิกาเจอเรื่องแบบนี้ค่ะ สืบเนื่องจากกระแสดราม่าแม่ยัวที่ทางซุปตานางเอกใหม่ดาวิกาโฮเน่โดนดราม่าไปด้วยค่ะ เจอชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นแรง ล่าสุดมีประเด็นที่ฮือฮาอีกครั้ง เมื่อแพลตฟอร์มทวิตเตอร์ของสาวใหม่ได้ปลิวหายไป ล่าสุดแฟนหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ธนเสวี ได้เผยภาพคู่ลงในแพลตฟอร์มทวิตเตอร์เต๋อฉันทวิชช์พร้อมระบุข้อความว่าทำไมโซเชียลใจร้ายกับเขาจัง งานนี้ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นไม่ว่าจะเป็น ต้นเรื่องเขาทวิตแซะใหม่ก่อน พอใหม่ออกมาปกป้องตัวเองชาวเน็ตก็บอกว่าไม่สมควร ไม่เอ่ยถึงมาร้อนตัวรับทำไม ชาวเน็ตบางคนไม่รู้ keyword แต่อีกหลายคนทราบจ้ะใหม่เป็น straight ใหม่มีแฟนเป็นผู้ชาย ใหม่มีคู่จิ้นเป็นผู้หญิงในการทำงาน ใหม่กับแฟนคุยกันเรื่องทำงานแล้วแฟนก็โอเค ลงโอบกอดพี่ใหม่แน่นๆให้เราด้วย เหตุใดจึงเกลียดชังบนโซเชียลมีเดีย เป็นกำลังใจให้นะ น้องใหม่อย่าคิดมาก ฝากกอดด้วย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคนที่รักใหม่จะอยู่ตรงนี้เสมอ เป็นกำลังใจให้นะคะ กอดโตๆให้พี่ใหม่งับ ตอนนั่งเมาส์คนอื่นก็ใช่ย่อยนะ น้องเขาต้องเอาตัวเองออกไปจากโซเชียลค่ะ ไม่ต้องมาอ่าน ไม่ต้องมาดู ก็เขาปิดไปก่อนนะเนาะ มาเล่นบทเหยื่ออะไร ไม่ใช่ละมั้ง ไม่ต้องสนใจค่ะว่าคนที่ว่าร้ายเรา สิ่งที่พิมพ์ออกมามันบ่งบอกถึงตัวตนว่าเป็นยังไง ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องแคร์ หาความยุติธรรมในนี้ไม่ได้หรอกค่ะ